เห็นว่าขี้ไล่ก็บ่ได้ไปตายเสียถ้วยแก้วบ่ได้เด้
เอา
ที่บ้าเนาะสิไปตายสิสวยแก้วบ่เป็นแมงดา
บ่ดอกเขาก็เว้ากันคำโบราณไปซั่นน่ะ
โอ้ยโบราณเขาไม่สิตายเสียได้ละถ้วยน้อยๆนึง
จะก็ คัน
เป็นบ้าบ่ถึงว่า
ต้องไปตายใส่กองฟอนถูกตัว
เอ๊ะพวกนี้มาบ่เรื่องตายตายทุกที ก็ต้องม่วนๆบ่เรื่องตาย
มันเป็นอย่างเว้าเรื่องตายไม่ใช่เป็นอย่าง
เจ้าอยากตายบ่ซั่น
ก็บ่แล้ว
ข้อยก็บ่อยากตายก็ถูกบ่เรื่องตายตาย
โอ้ย
บ่ตายก็อย่าตาย
มึงอยากตายบ่ซั่น
บ่ละเว้ยเนาะ
โอ้ย โอ้ยก็ว่ากูตายหนีไปไหนเหรอโอ้ยเจ้ากูจะอายหมู่คักด้วย
เอา เอา
โอ้ย
เอาอายเฮ็ดหยัง
ตายอย่างเขาเจ้าตายเต็มบ้านเต็มเมือง
อายแล้วหาเบิ่งโทรทัศน์เที่ยวหลังมาติถามว่าเอ๊ะคือบ่เห็นลุงแหนบเนาะผู้หนึงบอกว่าเออตายแล้วตัวปฏิวัติโอ้ยเจ้าหน้าไปอยู่ไส
เอา
เอาเลยตายตายเลย
บ่ตายก็อย่าตายคันอายหมู่
เฮ้ย ก็มันตายรีบ่อยู่เด้อแถวนี้พวกข้านี่
จะไปอยู่ไส
โอ้ยหนีไปอยู่เมืองนอกพุ่น
คือเอา
ซาอุพุ่นดอก
เหยียดอยู่ปานขอนดูสิไปได้โพดนั่นแหล้ว
อย่าบอกเรื่องตายตายเศร้าๆ
ครับ เราจะแถมเพลงให้ท่านเวลานี้ท่านกำลังทวนความทรงจำว่าเราดูอะไรมั่งเมื่อกี้ฟังเพลงซะก่อนเพื่อจะแกล้งให้ท่านลืมพอฟังเพลงดูชุดเต้นแล้วท่านลืมหมดเราก็จะถามท่านก็จะตอบไม่ได้ เอานี่ประเทศแหลกว่าเก้าไงนี่ ผู้สาวก็สิมักบ่แหล่
แหล่ก็บ่ได้เสียค่างวดคือรถสองแถวหรอกครับ
เอาเพิ่นได้สองแถวไปบัดให้งวนนักเข้าไปอีก
นักก็มอไซค์
เอา
สิไปเสียค่างวดจะได้ค่าแหล่จะได้บ่เอาไปทุกทีเลยเถอะเว้ย
ฟังเพลงซะก่อนนะครับเพลงนี้ ขอกราบเรียนไปทางบ้านว่าหลังจากนักร้องผู้ร้องอัดไว้ในแผ่นเสียง ร้อง ออกไปแล้วเราก็ไม่มีผู้ร้องเราก็เลยให้คุณเฉลิมพงษ์พรอีสานมาร้องแต่ท่านพร้อมที่จะรับตำแหน่งนี้ด้วยเสียงนี้ขอได้โปรดกรุณามาร้องรับตำแหน่งนี้ด้วย อีราเต้นมึงเกิดทั้งหมด ตั้งแขนออก บ่ไหวบ่ไหว
เป็นหยัง
บ่ไหวย่านกล้องโฟกัสบ่ค่อยดียืนบังไปในห้อง
เอ๊ะ
ทั้งหมด หุบไว้ข้างหน้า ไปสั้น
โอ้ยตึ้งหุบตึ้งบานนั่นเลยเว้ย
ห้องเพลงให้เพิ่นฟังเนี่ย เอาเพลงหยังเหรอ
นี่แหละชีวิตครับ
นี่แหละชีวิตชีวิตไผเหรอ
ชีวิตเบิดสุคนครับ
เมื่อสุคน
ครับ
ชีวิตงัวเด้
ว้าว
งัวก็มีชีวิตเด้
มีคือกันครับ
สิ่งที่มีชีวิต หลังจากเสียชีวิตเอามาทดแทนสิ่งที่สูญเสียไปได้ทั้งปุ๋ยทั้งหนังและเป็นสิ่งปลูกสร้างได้เพราะนั้นค่าของคนอยากจะมีค่าเหมือนสิ่งที่มีชีวิตที่สูญเสียไปต้องทำความดีให้โลกรู้
ครับ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ครับ
หมู่เพิ่นอยากแอนเขาก็เอาเบียร์คุณแผนไปให้กิน
ครับ
ใช่ได้ฟังเพ่งครับแล้วค่อยตอบ
มีเงินท่วมหัวอย่านึกว่าตัวจะไม่ตายมีเมียเป็นรั้วระวังจะหัวใจวาย ถ้าจะตายก็ให้ตายดีๆมีเมียหลายคนก็ต้องจนทั้งปีจะตายทั้งทีอย่าให้เสียเชิงชายถ้าตายบนอกดีกว่าตกน้ำตายตายดีตายร้ายอย่าเพิ่งตายได้เล็ด เมื่อยามชื่อหอมก็จงถนอมชื่อตัวจะดังล้นฟ้าทุกมีเวลามัวตัว อย่าหลงมามัวคิดว่าตัวมีดี ก็คนอื่นเขาดังกว่าเรายังมี ไม่ทันข้ามปีก็ต้องสีดับดินอย่าทำตามหาวทำเป็นดาวลืมดินก็ดวงดับนอนดินก็เลยต้องสิ้นความดัง โลกเราไม่แน่ไม่นอนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวก็นอนเดี๋ยวก็นั่ง เดี๋ยวเฮงเดี๋ยวสวยเดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็พังเดี๋ยวดับเดี๋ยวดังเดี๋ยวก็ดังเดี๋ยวก็ดับก็เมื่อวานนี้เรายังมั่งมีทรัพย์ วันนี้ดวงอับไม่มีทรัพย์สักสตางค์ข้าวสุกข้าวสารน้ำผ่านมันก็แพงคนจนเบี้ยน้อยก็ชักไม่ค่อยมีแรงไอ้นั่นก็แพงไอ้นี่ก็แพงกันจัง เครื่องต้มเครื่องแกงมันก็แพงแทบพัง ขอใจเสียจังแทบหมดหวังแล้วคนจนอย่าผูกคอตายแสนจะอายผู้คน ต้องอยู่สู้ทนไม่รู้จะบ่นให้ใครฟัง โลกเราไม่แน่ไม่นอนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวก็นอนเดี๋ยวก็นั่ง เดี๋ยวเฮงเดี๋ยวสวยเดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็พังเดี๋ยวดับเดี๋ยวดังเดี๋ยวก็ดังเดี๋ยวก็ดับก็เมื่อวานนี้เรายังมั่งมีทรัพย์ วันนี้ดวงอับไม่มีทรัพย์สักสตางค์ข้าวสุกข้าวสารน้ำผ่านมันก็แพงคนจนเบี้ยน้อยก็ชักไม่ค่อย มีแรงไอ้นั่นก็แพงไอ้นี่ก็แพงกันจัง เครื่องต้มเครื่องแกงมันก็แพงแทบพัง ท้อใจเสียจังแทบหมดหวังแล้วคนจน อย่าผูกคอตายแสนใจผู้คน ต้องอยู่สู้ทนไม่รู้จะบ่นให้ใครฟัง
ออกวางจำหน่ายแล้ว เบียร์ขุนแผน เบียร์เพื่อสุภาพบุรุษอย่างคุณโดยเฉพาะเบียร์ขุนแผน รสชาติดื่มด่ำถึงใจ ในราคาที่คุณถูกใจ เบียร์ขุนแผน สลากสีทองส่องประกาย รูปขุนแผนเงือดาบฟ้าฟื้นประจันศึกคึกคักทรนงองอาจ ไม่ว่าคุณชอบหนักหรือนุ่ม คุณจะชอบเบียร์ขุนแผน หนักแน่นแต่นุ่มนวล ขุนแผน เบียร์
เบียร์ผมชอบหนักๆ เบียร์ผมชอบนุ่มๆ เบียร์ขุนแผน เบียร์ขุนแผนเบียร์เพื่อสุภาพบุรุษอย่างคุณโดยเฉพาะหนักแน่นแต่นุ่มนวล เบียร์ บางคนชอบหนักหนัก เบียร์บางคนชอบนุ่มนุ่ม แต่นี่คือ เบียร์ที่หนักแน่นแต่นุ่มนวล
เบียร์ขุนแผน เบียร์เพื่อสุภาพบุรุษอย่างคุณโดยเฉพาะ เบียร์ขุนแผนออกวางจำหน่ายแล้ว เบียร์ขวดต่อไปและต่อต่อไป ถูกใจเหลือแสน ขุนแผน เบียร์